สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนครับผมนะมาพบกับคนรายเอ็ดพากินเนาะพากินผ้าเสียบเป็นมมวนๆซึนๆพากินอาหารอีสานบานเห่าหลาบก้อยซ้อยแซเนาะของหมักของคนบานเห่านะพี่น้องเนาะก็ฝากกดติดตามและเป็นกําลังใจให้ใช่องคนรเอ็ดพากินเนาะครับผมไปเมืองว่าเห่า เดนเมนูไดมือน,นี่ผ้ากินน่ยงรับรองเด็ดสลลดตีครับผมไปเมืองกันครับ พี่น้องกินหูจุ่มกันครับผมมือนมอไม่นา่ากินพักในครอบครัวนี่แหละเฮ็ดกินเองครับผมน้ำซุปแพว่าต้มเรียบรอย้อยนะมามามาตั้งเตาให้ต้องตรงเนี่ยเถาตรงมะโอเคถ้าตรงแล้วก็โอเคอม,มาครับผมมากินน้ำกันกับนี่พัก พักบุ้งตั้งโอ้อุอดเส้นอชั้นม,มันจะแตกฮะพี่จ้าพี่นอ้องมากินน้ำกันจ้าพี่นอ้องจุมจ่มจุ่ม ติดมาคลาบสัาพัดีได้พี่น้องได้นะมากินน้ำกันนะอากาศมันหนาวจุม่มกินจุ่มกันครับผมอถึงถึงจุ่มพอสะดุ้งสะดุ้งนี่แหละใส่พักลงไป S <S อือลืมสื่อโหระพาเนาะเอานํามันก,กอ่อนผัก,กดังน้ำจิ้มบ่ได้ห้างกระเทียมฮะบ่ได้หึงกระเทียมอือจิ้มน้ำจิ้ม

ขีบขีบจุ่มเอาพี่น้องมันร้อนมาเด้อพี่น้องเด้อทุกคนครับผมเลี้ยงเชิญครับผมเฮ็ดกินเฮ็ดกินอยากกินยังเข้ากับร่างสันกินเนาอฮะไม่หนีนอนตึงๆตืนนอนเลยเด้อไปเที่ยวเนื้ออืมอ้ม ใส่หมอดินแสบเนาะจุ่มหมอดินแดดจะลดสูตรขั้มมันยากหมูจุ่มเนี่ยพี่น่อยเอาใส่เสร็จน,นี่เนี่ยกินมัลูกแม่ปึ้งหมอนะ้ำเม่จะก้าวไปหก จะไม่เห็นแม่จะเขับเลยตุต่มนล้วไม้ใบใบแข็งอื่นกินร้อนรอด,อดบานเข้าก็เริ่มน้ําเข่ามากอีกแล้วพี่น้องน้ํามันวัดโซนเมืองนะ Ừ. sao sau mình sẽ nào sứ của nào rồi nè <laughs> <laughs> chào bao, chả bao luôn chào gió hạt Mũi chum hả Tùng? chum, xin chào xe lên chào chào Thấy chào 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 nữa, chào เอาพักล่งนี่แหละข้นซุปพี่นอ้องอยากกินยังเท่ากับตั้งสันเข็ดกินจีเข็ดกินครับผมข้นซุปเท่ากับแค่กินเขาน้อนรับทำเนี่ยแหละอย่าไปคิดทั้งหลายเสียจเสร็จีิดติด่อย แคเดียวสุกเพราะมันร้อนใส่หมอดินนี่หอนเร็วหอนเร็วหอนเดิมหอนเร็วอือืมอืออืมอื้ออื้ออืออื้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 ออืออืมออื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 อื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 อ กินส้มียวโอู้หไฟหายต่อมาเทลงใส่เลยเฮ้ยเทเอาใส่เทลงองบ่ต้องเทลงไหนทีละน้อยเนาะยังสูครั้นเฮ้ยเลนเลย มุ้งม่้งกลับไปรดนำสวนต้องไปเอาบุญพร้อมบุญพระเบิดบุญเหรียนซีพี่เนอะนั่หรอกอื้อ กุ้งกุ้งใส่หมดเลยดังละไๆยังน้อยน้ำจิ้มยุ่ของหลังอันเดียเถอะน้ำจิม้มทีม่จะมาไม่ละฮะไม่ละดิคอยจะกินขึ้นเสียนันนี้ จับนี่ความสุขเล็กๆท่านได้สุขความสุขเล็กๆท่านได้สุขสดน้ำเยอะบาก่อนก็เห็นเต้าหู้หรือก็กตาข่าเมหมเต้าหู้วะแมนนั่งเปลี่ยนหนังหัวหน่งหัว ใช่อืมอ้ฮะเฉน่าเหอะพีหน่อยน้ำซุปเข้นนมากโอ้ขอดชดน้ำหน่อยหนรอหอมเลยแมอเต้นน้ำเหรออืมนัง่งรอไม่รินก่อน

จ้ะเส็นับพักเยอะพักบุง้งเกิดเดี๋ยวจะไปเห็ดกินอยู่หน้าเลยเก็บพักสดๆตอนนี้พักบุ้งก็รลางแตกหนาอยพอยางพอเสร็จอีกแล้วกอนพอยางพอยางพักลง ทำฝากอะไรอย่ัง้นพอยย่างหอยย่างอ่ะเด๋ยวแม่กินปูไหมกินแจะได้ปะเดี๋ยวแปอาจานมาจะได้แจกนะครับพอยย่างสุดยอดนี่เม่เพิ่งกินน้า คับไดเพื่อนกินน,นี่ไหมพี่น,น้องอาจีบันซื้อมาให้อาจีซื้อขุนอาจีซื้อแก้วน้ำมาให้ให้นี่หัดกินเดี๋ยวแกะคุ้งฮะเดี๋ยวพ่อแกะคุ้งฮะ เริ่มผู้เลี้ยงไห้น้ำดูจักไห้น้ำนี่ามาเ้ากระพาขคีรถนี่ตื่นขึ้นมานี่ตรงผ้าคีรถอ่ะกุ้งไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ไไไดอันนี้เดี๋ยวหม้อไม่น่าคมันจะวม้มใส่น้ำใครอันนี้นะ้ำหนูนี่ของหนู ะเดี๋ยวยกยกเอาเร็ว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 ,รวป้าป้าน้าๆจะกินก่อนนะป้าป้าน้าๆจะกินก่อนพีน่เน่นะพี่เน่ไม่ได้กินเลยนะเอายกยกสิลูกยกยกยก ข้าวเต่ามันับลำบ,บากเนี่ไปเลยไปเลยเขใส่เตาทานสีมกับโบกวนพี่น้องพ่อพูดแม่เองได้ได้เดี๋ยวจะให้ <Okay. S 2> ไ้อร่อยมากเราไปเกิบเมืองด้อพี่น้องด้อซสื่อหมอน้หน่อยนีย่ใบบริจาคบาทเนาะทึ่งมีความเนอะร <Okay. S 1> ้อยกรบบาทมเนว่าเธอร้อยสามสิบสื่อดืเลยเด้อนะอใส่มาหลายปีเลยเด้ร้อนเนี่ยร้อนได้อน,อนแก่ ขึ้นไปมันเดีนกันไม่จัดตัวไปเขายงเขาไงก่ะพวกไปได้ด้วยไปเที่ยวหึงเขาก็ได้สารพัสด้นี่ยเว้าแมงธรรมดาต้มแกงมียังได้หมดหื้อนี่นิดใสจำสิอืมเห็นบ้าเรื่องบ้ามาองมา่หน้ามากุ มังไม่มน่ากับนมากินเรื่องชี่ลนะพี่น้องพวกสุขของแต่ละคนเนาะสรรหาเอาจะกินยังไงกับนี่แหละโอเคไปก่อนนะพี่วาเนาะจ้ากัขบขอบคุณขอบคุณเลยนทีตีต่างมนาะเป็นกําลังใจให้กันบ๊ายบายสวัสดีครับ